ค่ะ คนบ้านนาเพิ่มสุข รักลูกงดเหล้าให้ลูกเข้าพรรษานี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อณเดชน์จินดาพรหมครับปลัดอาวุโสอำเภอบ้านนาครับ สำหรับโครงการคนกล้าบ้านนางดเหล้าเข้าพรรษานะครับ ก็จะฝาก คำขวัญเป็นกำลังใจสำหรับคนที่จะงดเหล้านะครับ ว่าเว้นวรรคสักพักเพื่อคนที่รักนะครับ ในฐานะ บางท่านอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะครับ ก็เว้นวรรคสักพักเพื่อคนที่รักครับผมครับ
บ้านนาคนกล้า งดเหล้าเพื่อลูก
หยุดสักพักเพื่อคนรักของคุณครับ หยุดสักพักเพื่อคนรักของคุณครับ
รักลูกให้งดเหล้า พ่อแม่เรารวมพลัง
คนกล้าบ้านนา ลดละเลิกเราทำได้
ครับ ลดละเลิกเพื่อครอบครัวครับ
บ้านนางดเหล้าเข้าพรรษาครับ
ไหม จะได้พักตับไง หยุดกินเหล้าแล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปพักตับ ตัวน้องเคยกินเหล้าปั่นส่วนตัวพี่นั้นเคยกินเหล้าไทย กินแล้วเวียนหัวหมดแรงหิ้วปีกตะแคงไม่รู้จะกินทำไม ตับแข็งน้องทนไหวไหม ตับแข็งแล้วพี่ทนไม่ไหวบอกอย่างจริงใจอยากให้น้องพักตับ ตับเหนื่อยเหนื่อยตับ ตับเหนื่อยเหนื่อยตับ โอ้ยพักเถอะ กินเหล้าแล้วเสียจริต กินเหล้าแล้วขาดสติ กินเหล้าใครว่าไม่ติดอาจถึงชีวิตน้องจงเข้าใจ แฟนทิ้งน้องคงจะเศร้า ถ้าน้องเลิกเหล้าก็ไม่ได้ตับใหม่ถ้าหยุดเหล้าตับฟื้นฟูได้ ตับเรารักษาตัวเองได้น้องจะหลับสบายถ้าได้พักตับ ตับเหนื่อยเหนื่อยตับ ตับเหนื่อยเหนื่อยตับ เลิกเหล้าดีไหม จะได้พักตับไง หยุดกินเหล้าแล้ว